สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับของพ่อท่าน นะครับเอื้อมวัดบางเนียนนะครับผม เอื้อมกตปัญโยนะครับผม วัดบางเนียนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ออกเมื่อตอนท่านอายุหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับท่านมรณภาพหนึ่งร้อยแปดปีนะครับนี่ออกปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สวยนะครับผมว่าพิมพ์พิมพ์หลวงปู่ทวดที่แกะสวยนะครับแกะเหมือนแล้วแกะสวย นะครับเป็นเนื้อนะครับ ผงกากยายักษ์นะครับแล้วก็ว่าน เนื้อดินกากยายักษ์และผงว่านนะครับผมแล้วก็ปิดทอง นะครับในด้านหลัง ตรงนี้หลุดไปหน่อยนะสีทอง ก็มีโค้ด นะครับ เป็นชุดกรรมการนะนะ หลวงพ่อทวดท่านเป็นพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับเชื่อกันว่าท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตรที่จะบังเกิดในอนาคต บารมีท่านเต็มนะฮะบารมีท่านเต็ม ก็วัตถุมงคลท่านแม้แต่ของเก๊ยังป้องกันภัยได้เลยนะครับผม ขนาดพระหลวงปู่ทวดเก๊ยังป้องกันภัยได้นะครับ ฉะนั้นห้อยท่านไว้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภ นะครับ ท่านเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะเป็นพระเจ้าอนาคตที่บารมีเต็มแล้วนะครับผม ฉะนั้นอธิษฐานนะครับขอได้ตั้งใจนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ